สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันนะครับ หลังจากที่พวกเขาทราบข่าวว่าประเทศไทยหวังตั้งเป้าจะคว้าเหรียญทองให้แตะ 100 เหรียญอีกครั้ง ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพครับ โดยทาง Facebook Fanpage ของเวียดนามนะครับ ได้โพสต์ถึงข่าวการที่ไทยตั้งเป้าจะคว้า 100 เหรียญทองให้ได้ในซีเกมส์ครั้งนี้ ซึ่งในซีเกมส์ครั้งที่แล้วที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ ประเทศไทยคว้ามาได้ 92 เหรียญทองครับ ซึ่งจบเป็นอันดับที่ 3 รองจากฟิลิปปินส์และเวียดนามนะครับ โดยในปีนั้นฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ และก็เป็นเจ้าเหรียญทองด้วยครับ โดยกวาดไปถึง 149 เหรียญทอง รองลงมาก็เป็นทีมชาติเวียดนามนะครับ กวาดไป 98 เหรียญทองครับ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายคนเลยนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนแรกนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คาดการณ์อย่างกล้าหาญว่าปีนี้เวียดนามจะเพิ่มเหรียญทองเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับไทย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ไทยแลนด์แข็งแกร่งเมื่อปี 2019 ได้ 92 เหรียญทอง ส่วนปีนี้ตั้งเป้าไว้ 100 เหรียญทองก็ไม่เยอะไปนะ เพราะมันต้องดีกว่าปีที่แล้ว และก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า ปี 2019 ไทยยืนอยู่ต่ำกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า บางทีมันก็อาจไม่เกินความสามารถของไทยนะ เพราะกีฬาสากลของไทยโดยพื้นฐานนั้นดีมาก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มันคงจะเป็นงานยากสำหรับไทยที่จะอยู่อันดับหนึ่งของตาราง เพราะอย่าลืมว่าครั้งนี้มันยากกว่าครั้งก่อนๆ ได้โปรดระวังเวียดนามให้ดี และก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า เพราะปีนี้เวียดนามเป็นเจ้าภาพของซีเกมหรือเปล่า และก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่า ซีเกมไม่ว่าประเทศไหนที่เป็นเจ้าภาพ ก็มักจะถูกมองว่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองเหมือนกันหมด ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เวียดนาม 200 เหรียญ ไทยแลนด์ 80 เหรียญ อินโดนีเซีย 75 เหรียญ ฟิลิปปินส์ 60 เหรียญ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า ไทยจะได้กี่เหรียญฉันไม่สนใจหรอก เวียดนามจะชนะทุกชาติ เพราะนี่คือซีเกม และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ซีเกมลงประเทศไหนเป็นเจ้าภาพ ประเทศนั้นก็มักจะกวาดเหรียญได้เยอะ เนื่องจากมีกีฬาสากลไม่กี่ประเภท ส่วนใหญ่เป็นกีฬาพื้นเมืองความแข็งแกร่งของเจ้าภาพ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พวกคุณจำไว้ว่าเวียดนามเป็นทีมเจ้าภาพในปีนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถซื้อกรรมการได้หรอ ครั้งนี้เวียดนามจะครอบคลุมทั้งหมด ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ เวียดนามได้พัฒนานักกีฬาชาวเวียดนามมาเป็นเวลานาน และในซีเกมครั้งที่แล้วมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพของเวียดนามนั้น สามารถไปได้ไกลกว่าซีเกมในอนาคต ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ทุกประเทศย่อมมีเป้าหมายเพื่อเปรียบเทียบความก้าวหน้าในผลงาน รวมถึงศักยภาพของนักกีฬา ความคิดเห็นถัดมานะครับ ไทยอาจจะดูดีในกีฬาสากล แต่ในซีเกมก็มีกีฬาพื้นบ้านมากมายนะ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า เวียดนามก้าวมาอยู่ในระดับเดียวกับไทยแล้ว วัดจากซีเกมครั้งที่แล้วที่ฟิลิปปินส์ เวียดนามได้เหรียญมากกว่าไทยด้วยซ้ำ สำหรับเป้าหมายของเวียดนามครั้งนี้ แน่นอนว่ามันต้องดีกว่าครั้งที่แล้ว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มา comment ต์เอาไว้ว่า 100 เหรียญทองสำหรับไทยนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เวียดนามส่งนักกีฬาเข้าร่วมเยอะในครั้งนี้ เพราะเราเป็นเจ้าภาพ เวียดนามจะเป็นเจ้าแห่งเหรียญทอง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ฉันหวังว่าเวียดนามจะจัดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้อย่างดีที่สุด หวังว่าจะไม่มีเรื่องขายหน้าเกิดขึ้น เพราะการเป็นเจ้าภาพมันคือการแสดงศักยภาพของระดับประเทศ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ บอกว่า เหรียญทองที่ใหญ่ที่สุดคือฟุตบอล และเวียดนามจะคว้าเหรียญทองในฟุตบอลซีเกมอีกครั้งในบ้านของเรา ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เวียดนามมีศักยภาพเพียงพอสำหรับเจ้าเหรียญทอง เพราะจากสถิติที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นมากมายแค่ไหน แม้แต่ไทยเวียดนามก็สามารถแซงพวกเขาได้ในครั้งที่แล้ว ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มาบอกว่า เวียดนามทำได้ดีในกรีฑาและว่ายน้ำในครั้งที่แล้ว หวังว่าครั้งนี้จะยังรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ หรืออาจจะดีกว่าเดิม และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มา comment ต์เอาไว้ว่า ฮอตพอตไทยอร่อยมาก ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเพียงบางส่วนนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ